เห็นรูปยั่วๆผัวถ่ายให้นะจ๊ะ เม้นนี้เฮียโรเจอร์ซูมหมดไม่สนเมียใคร <laughs> หมัดเหรอหมัดหมัดผัวเหรอผมผมหลบอะเรียนมวยมาก็หลบได้ดีหมัดอันน้อยๆกราบสวัสดีมิตรรักแฟนเพจทุกท่านวันนี้อยู่กับเพจที่มีชื่อว่าฟอร์มหมาแก่โดยต้องขอบคุณเพจฟอร์มหมาแก่ที่วันนี้ทำให้เราได้มีเสียงหัวเราะในวันที่ขื่นขมอืมไปกด love ไม่ได้แปลว่า love ไว้อย่างแต่กด love <laughs> อันแรกเบาๆอันแรกเบาๆเบาๆก่อนเซิร์ฟเซิร์ฟเวผู้ชายรักสิ่งแวดล้อมพี่ไปลอยกระทงปะคะพี่ไม่ได้ลอยมาหลายปีละลอยอะไรมันก็ทำลายแหล่งน้ำยุคนี้ต้องมาเวนี้แหละถึงจะได้ใจงั้นพี่ว่างเนาะช่วยทำอันนี้หน่อยหนูจะไปกับแฟนโอ้โหเอ้ยน้องงานการน้องไม่ทำเลยหรอคือทิ้งงานทิ้งงานให้พี่แว่นแล้วน้องก็ไปหรอไปมีความสุขกับแฟนแล้วก็ปล่อยให้เรานั่งทำงานโอ้โหจิตใจทำด้วยอะไรฉันเป็นวิญญาณที่แสนเศร้าแฟนทิ้งแถมยังโดนหลอกเอาตังค์ไปอีกผมไม่เคยมีแฟนตังค์ผมก็ไม่มีแย่กว่ากูอีกโอ้โอ้โอ้ <laughs> นี่สินะที่เขาเรียกว่าผีปอบ <laughs> ตังค์ก็ไม่มีแฟนก็ไม่มีไม่เป็นไรใช่ไหมไอผีในห้องไอคนนี้อยู่ด้วยกันมานานรู้ใจอยู่ข้างหลังนะไม่เห็นเห็นปะบางทีก็ขึ้นมาขี่คอผีหลอกโว้ยถอดแว่นละกันจะได้มองไม่เห็นเอ้าทำไมยังเห็นชัดวะเพราะนี่คือผีไม่มัวก็ผัวไม่มียังไงล่ะจ๊ะเอาอีนี่ยั่วจังอะ <laughs> แล้วหน้าแบบสลังเฮอู้ขนหน้าแข้งหรือเปล่าน่าจะขนหน้าแข้งของคนที่เจอผีอืมมันแปลกๆนะเป็นผีจริงปะเนี่ยลองใบ้อะไรมาพิสูจน์หน่อยดิลองตามพี่คนนี้ดูแกคัดบอลแม่นสเต็ปแตกบ่อยมากแจกหน้าเฟซทุกวันอ๋อผีพนันคิดคิดมาได้ยังไงวะมุกแบบผมชอบนะชอบจริงคอมเมนต์ไม่ต้องมาโพสแล้วนะแจกแม่นก็ไปแทงคนเดียวใจกว้างเหลือเกินโอ้โหจึกใจเต็มเฟซสังเกตไหมช่วงเนี้ยถ้าเป็นของผมนะจะมีแบบโปรไฟล์ผู้หญิงแบบสวยๆขาวๆเบิ่มๆอ่ะแอดไลน์มาแล้วก็จะชื่อแปลกๆชื่อแบบส้มโอชื่อมาลิชื่อมาเฟียแบบเนี้ยแล้วก็แอดมาแล้วก็ใครวะแล้วก็ปล่อยทิ้งไม่รับสักพักไลน์เด้งตึงแตกจริงเว็บพนันจุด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  <laughs> อีสัตว์แอดมาหาแม่มึงเหรอกูเป็นญาติผู้ใหญ่มึงมั้งอีเปรตเชี่ยโดนผีหลอกพี่ไม่ได้มาหลอกรักของเราจะคงอยู่แสน อาบน้ำสามสิบนาทีแต่งหน้าสี่สิบนาทีเลือกชุดอีกห้าสิบนาทีแล้วก็นั่งรถไปหาแฟนอีกหนึ่งชั่วโมงแต่ว่าเสร็จกิจหนึ่งนาทีแล้วคอมเมนต์ได้ไม่คุ้มเสียหาใหม่ <laughs> จริงเหรอหาใหม่จริงเหรอพี่ลาวิภาอู้หาดใหญ่อ่ะลองนึกสภาพถ้าเราเป็นผู้หญิงนะอาบน้ำสามสิบนาทีแต่งหน้าอีกสี่สิบเลือกชุดห้าสิบนั่งรถไปหาแฟนอีกชั่วโมงหนึ่งแต่แฟนเสร็จหนึ่งนาทีกูเลิกอุ้ยหยอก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 อย่าอย่าอย่าเลิกกันนะพูดเล่นนะเธอเราพูดเล่นนะอุ้ย <laughs> ไม่นะผมไม่หนึ่งนาทีนะไอ้เหี้ยผมไม่หนึ่งนาทีนะเว้ยผมสองอุ้ยหยอก <laughs> ผ่านไปเนิ่นนานในที่สุดเรากับแฟนเก่าก็กลับมาเป็นเพื่อนกันได้เลิกคิดอะไรกับมันละตื่นเช้ามา มึงใครเนี่ยเมื่อคืนมันเกิดอะไรอ่ะเว้ยแล้วดูนะ <laughs> ไอสัตว์หัวนมสีชมพูด้วย <laughs> อย่าไว้ใจแฟนเก่าไม่ใช่อย่าไว้ใจตัวมึงเองนั่นแหละถูกต้องไอ้ฟ้าให้ฉันขับบ้างก็ได้นะไม่เอาอ่ะกลัวเธอเหนื่อยนะอุ้ยกลัวเราเหนื่อยน่ารักจังกูนี่แหละเหนื่อยอีนี่ขับรถอย่างโหดด่าแม่งทุกคันกูนี่ลุ้นตัวแทบเก่งตลอดทางไอ้เหี้ยแต่สมมติผมเป็นคนนั่งแฟนเป็นคนขับอีป้านี่เลี้ยวโคตรโง่ไอ้เหี้ยนี่ขับรถอย่างเหี้ยพ่อมึงสร้างถนนเหรออีนี่ทำไมไม่ไปมึงแช่ขวาหาแม่มึงเหรอขับช้าอย่างเหี้ยมึงไปขับไปอีดอกเนี่ยผมก็อืมอืมอืม <laughs> แล้วก้มหน้าในโทรศัพท์กูไม่รู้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 กลุ่มเราคบกันนานเพราะไม่เคยมีเรื่องผลประโยชน์ไม่ใช่กลุ่มเราคบกันได้นานเพราะไม่มีใครมีประโยชน์ไอ้เหี้ยวันๆชวนแต่แดกเหล้ากูเลยจะเชื่องานการไม่เคยหาหาแต่เรื่องแต่รักนะ my friend ของฉันผมรักคุณนะไม่ว่าชีวิตคุณจะเป็นยังไงจะมีคนหนึ่งไม่เคยไปไหนและอยากให้คุณได้ดีเสมอเฮ้ยเพื่อนเป็นไงวะช่วงนี้การงานดีขึ้นไหมมีคืนสักสองพันป่ะเอ้า <laughs> สรุปปกติเวนี้มันมึงต้องเป็นเจ้าหนี้ดิเพื่อนทำไมมึงมาเป็นลูกหนี้อ่ะมึงโดนทวงตังค์นี่ <laughs> คติคติประจำใจของคลิปนี้จงมีหนี้ถ้าอยากให้ชีวิตดีขึ้นคุณช่างสวยงามอ่อนหวานรักคุณเหลือเกินผมกำลังคิดถึงอนาคตของเราอยู่ฉันก็กำลังนึกถึงอนาคตของเราสองคนอยู่เหมือนกันคิดว่ายังไงคะคิดว่ามึงกำลังรอกูมาลงทุนหรือส่งของขวัญแล้วติดศุลกากรหรือจะมีมุกใหม่ๆมาบ้างเฮียอันนี้จริงอันนี้จริงเคยโดนไหมแบบส่งส่งข้อความมาว่าคุณได้รับของขวัญจากนี่นี่นี่นี้เป็นรางวัลเท่านี้เท่านี้เท่านี้โดยทีมงานกำลังจะส่งไปให้แต่ว่าจะมีค่าจัดส่งเท่านี้เท่านี้ไม่ได้แดกกูหรอกต้องระวังนะเตือนพ่อเตือนแม่เตือนปู่เตือนย่าเตือนป้าเตือนยายไว้ด้วยนะครับทุกคนก็อยากให้ระวังก็เห็นว่าโดนหลอกกันเยอะแต่มันก็ไม่เท่ากับที่มึงโดนเขาหลอกหรอกหลอกว่ารักอะ
จนมาเห็นกับตา จนพาใจมาเจ็บ สีกบ่มีมองเย็บ หัวใจที่ให้
ทำไมต้องมานอนเกะกะเขี่ยนู่นเขี่ยนี่ด้วย ไอ้สัตว์ แล้วเป็นดุ้นเลยดูดิ แล้วกูนอนไม่หลับไงมึงมาเคลียร์แบบเนี้ยไอ้เปรตหลับน้ำลายยืดกลนใส่กูด้วยหลับง่ายเหลือเกินแต่ว่าสร้างปัญหาไว้อีนางมาไล่อีนางแพทย์สยาไม่เคยคิดเลยว่าฉันจะตื่นมาวิ่งตอนเช้าๆได้แล้วก็เป็นอย่างนั้นจริงๆมึงตื่นมึงไม่ได้วิ่งอยู่เพื่อนแล้วดูคอมเมนต์เมื่อคุณอยากผอมแต่ว่าติดขี้เกียจก็วิ่งมาเลยดิครับ ผมแล้วก็ อืม กูได้ออกกำลังกายแล้ว แล้วดูปากหลับจริง ช่วงนี้ไม่เห็นซื้อเกมราคา สองสามพันเลย ยุคนี้เขาเล่นแต่เกมฟรีแล้วเต็ง จริงหรอ ไม่เสียตังค์สักบาทเลยหรอ อืม ไม่เสียเลยสักบาท ก็ไม่ได้เสียตังค์ซื้อเกม แค่เสียตังค์เติม ผิดตรงไหน ก็เล่นเกมฟรีปะ แต่ก็ช่วย ช่วยผู้พัฒนาให้มีเงินไปต่อยอดในการ คิดงานใหม่ คิด skin ใหม่ๆ ถูกไหมล่ะ ก็ถูก แล้วผิดตรงไหนเนี่ย เมื่อก่อนแฟนเราเอาแต่ซื้อของบ้าๆบอๆ แต่พออายุมากขึ้น แฟนซื้อแต่ของบ้าๆบอๆเหมือนเดิม ที่แพงขึ้นไปอีก เอ้า ของมันต้องมี เข้าใจเปล่า อุ้ย พี เอส ไฟว์ ก็จำเป็นนะ อุ้ย คอมใหม่ก็จำเป็นนะ อุ้ย figure อุ้ย วันพีซ ก็จำเป็น แล้วมันมีอะไรไม่จำเป็นหรอ ดูคลิปทำอาหารทุกวัน เมื่อไหร่จะทำอาหารอร่อยขึ้น ดูหนังโป๊ทุกวันก็ไม่เห็นจะเก่งขึ้นเลยนี่หว่า อุ้ย เจ๊ เจ๊แรงมาก เจ๊แรงไปหรือเปล่า <laughs> คอมเมนต์นี้ไม่น่าเริ่มมาเรา อืม มึงเริ่มไปแขวะเขาก่อน มึงไปบอกว่าเขาดูคลิปทำอาหารแล้วทำอาหารไม่อร่อยขึ้น เฮียโดนเลย เจ็บจนจุกนะแบบนี้ <laughs> ก็พูดไม่ออกอ่ะ ขอโทษแล้วกันที่พูดไม่ดีใส่อ่ะ เธอมีรอยแผลอะไรเยอะจัง เราเป็นผู้หญิงลุยๆอ่ะ อ๋อปีนเขาเล่นเซิร์ฟอะไรอย่างงี้เหรอ อ๋อเปล่า มึงซุ่มซ่าม โอ้โห ดอกนี้จุกไหมนะ <laughs> ผมมีเพื่อนผู้หญิงคนหนึ่งเว้ย แล้วก็เหมือนในภาพเลย ทุกอาทิตย์ต้องมีสักหนึ่งหนหรือสองหน หรือไม่ก็แทบจะวันละหนเลย ที่ต้องเห็นภาพเนี้ย ที่แม่งเดินไปโขกกับขอบโต๊ะ แล้วแม่งก็ยืนบิดอยู่ตรงนั้นอะ ไอ้เหี้ยโคตรน่าสงสารอะ <laughs> ตอนเช้า เอ้ย พุงแฟบแล้ววันนี้แต่งเปิดๆหน่อยดีกว่า แล้วตัดภาพมาตอนบ่าย อืม <laughs> ก็ข้าวเที่ยงมันน่ากินนี่หว่า ถูกไหม ตัดก๋วยเตี๋ยวไปสองชาม ข้าวมันไก่อีกหนึ่งจาน โอ้โห แน่นเลยไหมล่ะ อืดเลยไหมล่ะ <laughs> ตาละห้อยเลย และนี่คือสถานการณ์ที่คุณกำลังจะออกไปข้างนอก พร้อมแฟน อาบน้ำ สิบนาที แต่งหน้า สามสิบนาที และเลือกชุด เฮ้ย เดี๋ยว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 เอ็งมีขาที่สามอย่างนั้นเหรอ <laughs> ของจริง เมื่อฝนตกกูลุย กูไม่รอแล้ว สรุปฝ่าไป แล้วแม่งก็หยุดสัตว์ แต่เมื่อฝนตกแล้วตัดสินใจว่าจะรอ สองชั่วโมง แม่งก็ยังตก บางทีแม่งหนักกว่าเดิมด้วย แต่ว่าเปลืองทิชชู่ <laughs> แล้วกูเพิ่งเห็นว่ามึงทิชชู่หมดมวน <laughs> สมัยเรียน ทำไมต้องตัดทรงหัวเกรียนด้วยอะครู เดี๋ยวโตขึ้นอยากไว้ทรงอะไรก็ได้ไว้นั่นแหละ ตอนโต อืม หัวก็ล้าน ต้องแบบตีกระบังอะ สมมุติว่าตรงนี้ไม่มีนะ แล้วก็ต้องตีกระบัง ตีกระบัง แล้วก็แปะ มันน่าสงสารอะเออทำไมตอนเด็กๆครูไม่ยอมให้ไว้อะแต่ว่าเด็กสมัยนี้สบายลองทรงแล้วว่าดีบางคนแม่งไว้ลากไซมาหน่อยนึงผมหน้าลงมายันนี่แล้วตอนดูยุคกูหัวเกรียนครับผมไม่เกรียนโดนไถ่นะโดนกรรไกรหิ้มนะไอ้เหี้ยหิ้มรอยแมงสาบแทะเลยแม่งแล้วอาจารย์ปกครองแม่งหิ้มจริงแม่งตัดจริงเราจะร่วมทุกข์ร่วมสุขกันไปด้วยกันนะร่วมสุขร่วมทุกข์ <laughs> ไอ้เหี้ยกระดุมแตก มัน <laughs> เป็นแบบนี้จริงๆทุกคู่ตอนคบกันน้ำหนักจะน้อยกว่าปัจจุบันสัญญานะเว้ย ว่านานแค่ไหนพวกเราจะยังเหมือนเดิมเออเพื่อนกูสัญญาพวกเรายังไม่มีตังค์เหมือนเดิมเลยวะกูรักษาสัญญาไง ก็แค่ไปบ้านเพื่อนหรือเปล่าอ่ะแค่ไม่มีตังค์อ่ะใช่ไหม วันหยุดเราไม่ออกไปไหนบ้างหรออยู่แค่บ้านกับคุณผมก็มีความสุขแล้วตัดภาพมา มึงบวกมึงบวกเพื่อนเพื่อนเพื่อนมึงมารวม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 ไฟเลยรวมไฟจังหวะนี้ต้องรวมไฟผู้หญิงนั่งมอง
Nope.
ไหนมึงบอกว่าอยู่กับกูก็มีความสุขแล้วมึงเล่นเกมทำไมเอ้าก็อยู่ด้วยกันแล้วไงก็ขอนั่งเล่นเกมแป๊บหนึ่งไม่ได้หรอใช่ปะล่ะก็ขอเล่นเกมแป๊บเดียวกูก็แค่เล่นเกมกูไม่ได้ออกไปหาสาวเนาะเฮ้ยต้องรีบหลับก่อนมันกลหลับแล้วก็แม่งได้ไงวะ <laughs> ล่าสุดไปนอนบ้านรุ่นพี่ก็คือไปนั่งกินนั่งดื่มกันนั่นแหละแล้วก็แบบนอนกันสี่คนผมกับพี่คนนึงนอนด้วยกันแล้วก็พี่คนหนึ่งกับรุ่นน้องนอนด้วยกันก็นอนในห้องเดียวกันนั่นแหละแต่คนละมุมผมแบบเปิด The Ghost The Ghost Radio ฟังฟังไม่ได้แบบบอกชื่อแต่ว่าผมมานอนก่อนนะไอ้เหี้ยนั่นหลับกลคอกคอกคอกอยากจะลุกแล้วก็เอาถอดถุงเท้าอ่ะอุดปากแม่งเฮียเงียบๆดิหรือไม่ก็ตบปากแม่งเลย status เงาเงายั่วๆสรุปผัวนั่งอยู่ข้างๆเป็นแบบนี้ทุกรายมึงเชื่อกูไหมล่ะกูพูดเรื่องจริงเป็นแบบนี้ทุกคนเห็นรูปยั่วๆผัวถ่ายให้นะจ๊ะแล้วคิดก่อน ว่าเองอ่ะไปดูรูปเขาอ่ะใครถ่ายผัวเขาหรือเปล่าโดนหมัดนะโดนหมัดผัวเขานะเข้าขมับเลยนะน้องระวังเด้อเม้นนี้เฮียโรเจอร์ซูมหมดไม่สนเมียใคร เอาไปหนึ่งถูกใจเฮีย เฮียแม่งพูดจริง <laughs> หมัดหรอหมัดหมัดผัวเขาผมผมหลบอะเรียนมวยมาก็หลบได้ดีหมัดอันน้อยๆหมัดอันเบาๆของผัวเองมันทำอะไรข้าไม่ได้หรอก อ่ะสำหรับวันนี้ เอาไว้เท่านี้ก่อนนะเพราะว่านี่คือ อี พี ที่หนึ่งแล้วถ้าใครชอบฝากกดไลค์ฝากกด Subscribe ให้ผมด้วยแล้วก็วันนี้ก็ขอขอบคุณเพจฟอร์มหมาแก่ถ้าใครอยากสนุกลองเข้ามาดู ดีจริงไป